มื้อนี้ตามใจแฟนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแฟนเฮ็ดงานบ้านซอยแฟน แฟนจะได้บ่ต้องบ่นให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดรอ ก็ต้องซอยแฟนต่อเนาะแฟนจะได้บ่บ่นเป็นคุณพ่อบ้านที่ดี <sighs> แพรวพราวโชคดีเนี่ย ที่เราตามใจแฟนทุกเรื่องเลย เสร็จสักที่ได้เวลาไปกินข้าวแล้ว ไปกินตำบักหุ่งดีกว่า
ซักจังได้ก็ซักบ่ออกซักจังได้ก็ซักบ่ออก ศูนย์แท้เด้ไงนี่ตะขาบ
ป้า
โอ้ย
เฮ็ดหยัง
โอ้ยกำลังยากซักผ้าอยู่นี่นั่งก่อนนั่งก่อนมานั่งก่อนนี่ เบิ่งแน่นี่ซักจังได้ก็ซักบ่ออกยองจังได้ก็ยองบ่ออก
ซักบ่
ยองคักยองแน่เลยได้หยด
เฮ้ย
บ่ออก
มื้อนี้ฉันตามใจแฟนนี่ว่า อ๋อ ฉันจะต้องซักผ้าให้แพรวพราวน้ำตัวนี่ เดี๋ยวค่อยมาเด้อ รอแป๊บ
ซักซักซักจังได้ก็บ่ออกขาบเนี่ย
ป้า เจ้าใส่ผงซักฟอกอหย่างนี่ซักผ้าคือเป็นแต่ผ้าขาวจากกันแท้
ผงซักฟอกธรรมดานี่ล่ะป้าใส่มานี่โดนดีแล้ว
โอ้ย เจ้าคือบอล่องใส่นี่ผงซักฟอก Beast Power Five in one โฉมใหม่ล่องเบิงเขามีตั้งสามสูตรพูนา
เดี๋ยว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 ไฟอินวันมันหมายความว่าจังใด
Five in one ก็คือ Beast Power เขาได้รวบรวม ห้า คุณประโยชน์เนี่ย ไว้ในถุงเดียว ไม่ว่าจะเป็นขจัดคราบ ลดกลิ่นอับกลิ่นหอมสดชื่น ผงละลายไวฟองล้างออกง่าย
แล้วสามสูตรที่ว่านี่มันมีสูตรใดแน่
เนี่ย Beast Power Five in one โฉมใหม่ เขามีทั้งหมด สาม สูตร สูตรที่ หนึ่ง สูตรพลังขจัดคราบถุงสีแดง เก่งเรื่องขจัดคราบไม่ต้องแช่นานเลย จัดการคราบได้อย่างดี และมีประสิทธิภาพมาก ๆ เลย สูตรที่ สอง สูตร Sweet Flower ถุงสีชมพู กลิ่นหอมจากดอกไม้นานาพันธุ์ กลิ่นหอมสดชื่น ตลอดทั้งวันเลย และสูตรที่ สาม สูตร Fresh and Bloom ถุงสีเขียว กลิ่นหอมสดชื่น ช่วยลดกลิ่นอับบนผ้า แม้ตากผ้าในร่มหรือเวลากลางคืน สูตรนี้เนี่ยนะ เหมาะกับคนยุคใหม่ที่ไม่มีเวลาซักผ้าในเวลากลางวัน หรือบางวันฝนตกต้องตากผ้าในร่มก็ซักได้
แล้วป้าต้องใส่สูตรใดล่ะ
โอ้ยกะดีเบิดทั้งสามสูตรเลยครับปลาขึ้นชื่อว่าบีทเนี่ยนะ เรื่องกระจัดคราบไม่เป็นรองใครเลย กลิ่นหอมตั้งแต่ซักจนถึงตา ส่วนผงก็ละลายไวอีกด้วย เหมาะสำหรับซักมืออย่างป้า หรือว่าซักเครื่องก็ยังได้
ใส่ มาลองเบิ่งกะดู
นี่ จัดไปเลยเรา นี่ ซักไปเลย
ใส่เบิ่งกันนะ ป้าด กินกะหอม ชื่นใจ แม่มัก แม่ซื้อ
เนี่ยบลีชคือที่หนึ่งในใจของผมเลย